เราหน่อย
สวัสดีครับผมมัดแตงรถสวยจ่าเจครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
หนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
รถสวยจ่าเจครับ
อยู่เพชรบุรี
ใช่ครับ
มีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
มียอดศิลปะยอดกุมารยอดเสกสรรและพี่ๆน้องในค่าย
อ่า ตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
สิบแปดปี
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเอ็ดเอ้ยห้าสิบสี่ห้าสิบห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือก็ได้บูก็ได้ครับ
วันนี้จะต้องมาเจอเพชรสราวุธเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย แล้วรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ฝีมือครับ
อ่ะวันนี้ไปเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ขุมทรัพย์ต่อเยี่ยมสวนครับ
เปมั่ง
ชนะน็อกครับ
ไหวเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
หมดแพ้นะครับตอนนั้นร้อยยี่สิบห้า
ออกไปแทนแต่วันนี้ต่อยร้อยสิบสี่เนาะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
น่าจะ สบายสบายครับ
มาผ่านเรียบร้อยเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะไพ่เหมือนเดิม
ใช่
คุมมากี่กิโล
สองสามโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบกว่าไฟครับ
คนจังหวัด
นครราชสีมา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวเสิงสางเชียร์ผมเลยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เย็นนี้เต็มที่เลย
ปวดหัวคู่แรกช่องสามเลยอ่ะโชคดีครับ